มานะคะจะเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งเนาะที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ชิ้นงานนี้จะใช้สำหรับการวิเคราะห์หา อิทธิพลของการรีดนะคะ หรือว่าการปรับขนาดการรีดเย็น ต่อการเปลี่ยนแปลงความแข็งของชิ้นงานนะคะ เพื่อดูว่าเมื่อเราเปลี่ยนแปลงรูปร่างของชิ้นงานจากชิ้นงานนี้แล้วลดขนาดพื้นที่หน้าตัดไปเรื่อยๆ ความแข็งของชิ้นงานจะเปลี่ยนแปลงไปไหม ซึ่งขั้นตอนของการวัดความแข็งแล้วก็การศึกษาเรื่องของการรีดก็คือจะเริ่มจากการขัดชิ้นงานก่อนนะคะ การขัดชิ้นงานเราก็จะเริ่มจากกระดาษทรายเบอร์ 80นะคะ ที่เป็นเครื่องนี้นะคะนิสิตพอเราเข้ามาเราก็จะเห็น การขัดชิ้นงานก็เริ่มจากเปิดเครื่องเลยนะคะ เครื่องอยู่การเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ วางชิ้นงานนะคะ ลงไปบนสายพาน แล้วก็ทำการขัดจนกระทั่งผิวเรียบ แล้วก็ขัดจนกระทั่งผิวของชิ้นงานเรียบนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะคะ แล้วก็หยุดเครื่องนะคะนิสิตงานจนกระทั่งผิวเรียบนะคะด้วยใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 แล้วนะคะเราก็มาขัดต่อด้วยเบอร์ที่ละเอียดขึ้นนั่นก็คือ 240 400 600 แล้วก็ 800 ตามลำดับนะคะ โอเค เราเริ่มจากขัดเบอร์ 240 ก่อนนะคะจนกระทั่งผิวของชิ้นงานเรียบ ค่ะเราก็ขัดจนกระทั่งผิวของชิ้นงานมีลักษณะอย่างนี้นะคะ มีความเรียบขึ้นนะคะโอเคถัดมาเมื่อผิวเรียบขึ้นแล้วนะคะเราก็จะไปสู่กระดาษทรายเบอร์ถัดมาคือเบอร์ 400 นะคะที่มีความละเอียดขึ้นนะคะ เราก็ลงมือขัดจนกระทั่งผิวของชิ้นงาน มีความเรียบขึ้น เราก็ขัดต่อนะคะด้วยเบอร์ 400 จนกระทั่งผิวของชิ้นงานมีความเรียบนิสิตจะเห็นว่าในลักษณะเส้นของพื้นผิวเริ่มรอยขัดเบอร์ก่อนหน้านั้นเริ่มหายไปนะคะเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นกระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดขึ้นนั่นก็คือเบอร์ 600 นะคะ แล้วก็ขัดต่อนะคะเพื่อปรับผิวชิ้นงานให้มีความเรียบขึ้นนะคะขัดเบอร์ 600 นะคะจนกระทั่งผิวของชิ้นงานมีลักษณะเป็นอย่างนี้ นะคะ มีความเรียบแล้วนะคะนิสิตก็จะเห็นว่าเรียบขึ้นดังนั้นเราก็ต่อด้วยกระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดขึ้นนะคะโดยใช้เบอร์ 800 นะคะ โดยเบอร์นี้อาจจะต้องขัดเร็วนิดนึงเพื่อให้ผิวของชิ้นงานมีความเงาขึ้นนะคะขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ 800 นะคะด้วยอัตราเร็วที่สูงเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็มาเช็คนะคะพื้นผิว โอเคจากพื้นผิวลักษณะนี้นะคะใช้ได้นะคะค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็มีความเงา นะคะเราก็ นำชิ้นงานนะคะที่ผ่านการขัดมาทำการวัดค่าความแข็ง โดยใช้เครื่องเดิมนะคะเครื่อง Hardness Tester นะคะ แล้วก็แรงที่ใช้วัดนะคะคือ 15.625 นะคะเหมือนเดิมแล้วก็ ขนาดของหัวกดก็ 2.5 เท่าเดิมนะคะ การวัดเราจะวัดทั้งหมดอยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ โดยเราจะวัดที่บริเวณที่ส่วนหัว ส่วนกลาง และก็ส่วนท้ายของชิ้นงานนะคะ เราเริ่มจากส่วนหัวก่อน โดยการปรับ โฟกัสของชิ้นงานให้ได้นะคะ โอเค ไปนิดนึงค่ะ โอเค พื้นผิวโฟกัสชัดเจนขึ้นนะคะ หลังนั้นเราก็จะเลื่อนชิ้นงานไปที่หัวกด ค่อยๆเลื่อน ดันจนสุดนะคะ หลังนั้นเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการวัด กด ค่ะสตาร์ทนะคะ เพื่อให้หัวกดกดลงบน พื้นผิวของชิ้นงาน โอเค เมื่อหัวกดเคลื่อนที่ขึ้น เราจะนำชิ้นงานไปทำการวัดขนาดของรอยกด ที่กล้องนั้นนะคะ เลื่อนชิ้นงานนะคะ โอเค นิสิตจะเห็นนะคะ รอยกดปรากฏขึ้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะชัดนะคะ เราก็เลื่อนตำแหน่งของรอยกดขึ้นไป โอเค
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โอเคนะคะ หลังนั้นเราก็จะกดนะคะ โอเคนะคะ แล้วเราก็กดปุ่ม measure นะคะ ปุ่มนี้ เลื่อนเส้นนะคะ ไปวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางในแนวตั้ง ติดไหมคะ
นั่นอืม
เลื่อนขึ้นไปด้านบน ลงมาด้านล่าง ค่ะ ไปด้านซ้าย แล้วก็ไปด้านขวา โอเคนะคะ ค่าความแข็งที่ปรากฏขึ้นก็คือตรงนี้นะคะ 44.93 นะคะ ขนาด D1 ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางด้านบนเนาะ ก็คือ 0.649 6549 ด้านล่างคือ 0.664 นะคะ หลังนั้นเราก็จะทำการวัดค่าความแข็ง ลักษณะนี้ ซ้ำอีก2จุดนะคะ จนกระทั่งครบ3จุดแล้วก็บันทึกผลอยู่ในตารางเนาะนะคะวัดความแข็งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการวัดขนาดของความกว้างของชิ้นงานแล้วก็ความหนาของชิ้นงานเพื่อที่จะนำไปคำนวณหาพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงานก่อนที่ทำการรีดนะคะ ซึ่งอันนี้คือการวัดค่าความกว้างนะคะ แล้วก็เราก็จะวัดค่าความหนา ขนาดของชิ้นงานของแต่ละกลุ่มนะคะก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปเนาะขึ้นอยู่กับความหนักเบาของการเตรียมชิ้นงานนะคะบางกลุ่มเตรียมชิ้นงานได้ขนาดที่มาตรฐานนั่นคือจะเป็น 25 ถึง 26 นะคะบางกลุ่มอาจจะใหญ่กว่านั้นหรือเล็กกว่านั้นเพราะฉะนั้นค่าของแต่ละกลุ่มที่อาจารย์จะให้ไปก็จะแตกต่างกันโอเค คราวนี้นะคะเราก็จะนำชิ้นงานนะคะมาที่ผ่านการ วัดค่าความแข็งเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะมาเข้าสู่กระบวนการรีดอันนี้คือเครื่องรีดนะคะนิสิตตัวนี้เป็นลูกรีดบน แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกรีดล่างนะคะการรีดโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็นึกถึงพวกปลาหมึกเนาะเวลารีดแล้ว ปลาหมึกก็จะติดไปตามลูกรีดเพราะฉะนั้นน่ะถ้าต้องการให้รีดแล้วชิ้นงานไม่เกิดการดัดงอเราจะต้องมีตัว support เพื่อกันการดัดงอของชิ้นงานนะคะเราต้องวางแท่น หรือเขาจะมีแท่นรองออกมานะคะ โอเคทีนี้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะคะเพื่อให้การปรับระยะของหัว ลูกรีดนะคะให้ต่ำลง นะลดช่องแคบลงเพื่อทำการรีดหรือเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนเนาะ ลักษณะนี้นะคะ โอเค เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือปรับระยะกว้างสุดที่เครื่องนี้สามารถทำได้เราก็จะวางชิ้นงานเข้าไปนะคะในเครื่อง ซึ่งตัวปุ่มควบคุมเครื่องนะคะก็คือปุ่มนี้ ถ้าเราหมุนไปด้านซ้ายนะคะ เครื่องจะหมุนไปด้านนู้น นะคะนิสิต จะหมุนออกจากตัวอาจารย์เนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจารย์ปรับตรงนะคะแล้วก็อาจารย์ปรับมาด้านขวา เครื่องจะหมุนย้อนทาง นะคะ โอเค การรีดถ้าเราตั้งขาด้านนี้เราก็จะใส่ชิ้นงานอีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อให้ผ่านออกมา โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวจะให้ครูช่างนะคะเอาชิ้นงานไปใส่ด้านโน้นนะคะแล้วก็ให้ผ่านชิ้นงานออกมาที่เรา การปรับลดขนาดนะคะตามชีตเนาะอาจารย์ก็จะปรับลดขนาดลง 15% นะคะ โอเค อันนี้ โอเคงั้นเราผ่านลูกรีดขึ้นมารอบแรกก่อนเนาะเพื่อให้ชิ้นงานมันลดขนาดก่อน โอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดเครื่องแล้วนะคะเดี๋ยวให้ครูช่างใส่ ชิ้นงานเข้ามา โอเคชิ้นงานผ่านออกมา ค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะทำการปรับหมุนนะคะให้ ลูกกลิ้งนะคะลดขนาดลง เราจะหมุนไป1รอบนะคะนิสิต โอเค1รอบแล้วนะคะหลังจากนั้นเราจะทำชิ้นงานนะคะที่ผ่านการ รีดมาแล้วนิดนึงนะคะ รีดอีกครั้งหนึ่ง โอเคเมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำชิ้นงานนี้มาทำการวัดขนาด โอเคนะคะวัดความหนาแล้วก็วัดความกว้าง แล้วก็คำนวณค่าเปอร์เซ็นต์พื้นที่หน้าตัดที่ลดลงค่ะนะคะพออาจารย์วัดขนาดพื้นที่หน้าตัดแล้วพบว่าขนาดพื้นที่ของชิ้นงานยังไม่ได้ 15% นะคะอาจารย์ก็จะทำการปรับหมุน นะคะลูกรีด ให้ ลดลงนะคะ1รอบโอเค แล้วก็จะทำการเปิดเครื่องแล้วก็ทำการรีดอีกครั้งหนึ่ง โอเคเรียบถัดมานะคะเราก็นำชิ้นงานที่ผ่านการรีดแล้วมาวัดขนาดนะคะเราจะเห็นลักษณะรอยรีดเกิดขึ้นนะคะนิสิตมันมีรอยบุบรอยเบี้ยวเนาะวัดขนาด2ด้านแล้วก็มาคำนวณหาพื้นที่หน้าตัดที่ลดลงอีกครั้งหนึ่งค่ะชิ้นงานที่ผ่านการรีดแล้วนะคะจะมีผิวด้านข้างที่ บุบนิดนึงนะคะเพราะว่ามันโดนกดอัดจากแรงอัดของลูกรีดทำให้ผิวไม่เรียบเพราะฉะนั้นในการวัดค่าความแข็งเราจะต้องเตรียมผิวให้มีความเรียบทั้งสองด้านด้านหนึ่งสำหรับการวางชิ้นงานด้านหนึ่งสำหรับการวัดค่าความแข็งโดยการเริ่มจากการ ขัดที่เบอร์80ต่อด้วย240แล้วก็400 600แล้วก็800แล้วก็ไปวัดความแข็งอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค เมื่อทำการขัดเรียบร้อยแล้วนะคะถึงกระดาษทรายเบอร์800เราก็นำชิ้นงานที่ผ่านการรีดลดพื้นที่หน้าตัดลงนะคะ ในรอบที่1เอามาวัดค่าความแข็งทั้งหมด3จุดเหมือนเดิมนะคะวางชิ้นงานแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับโฟกัสพื้นผิว นะคะ โอเคแล้วก็เลื่อนชิ้นงาน ไปทำการวัดค่าความแข็ง นะคะแล้วกดปุ่ม start รอให้หัวกดกดลงบนชิ้นงาน โอเค หลังจากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานที่ผ่านการกดแล้ว เลื่อนไปวัดค่าความแข็ง นะคะ อันนี้คือรอยกดเนาะแล้วก็กดปุ่ม measure เหมือนเดิม แล้วก็ลากนะคะ วัดขอบบนขอบล่างของรอยกดนะคะ โอเค นั้นก็ อันนี้เลื่อนมาเกินนิดนึงโอเค นั้นก็จะได้ค่าความแข็งที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะคะ เราทำอย่างนี้ซ้ำๆทั้งหมด3จุดนะคะแล้วก็ เราก็จะนำชิ้นงานไปทำการรีดต่อนะคะก็เลื่อนมาทำจุดที่2นะคะ แล้วก็ วัดค่าความแข็งอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาตำแหน่งที่3แล้วก็วัดค่าความแข็งที่เกิดขึ้น เมื่อเราวัดค่าความแข็งเสร็จแล้วนะคะเนื่องจากว่าผิวของชิ้นงานเราโดนขัดออกไปเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องวัดค่าพื้นที่หน้าตัดใหม่นะคะทางด้านความกว้างแล้วก็ด้านความหนาของชิ้นงานแล้วก็มาทำการลดขนาดของพื้นที่หน้าตัดลงอีก 15% เป็น 30% นะคะนิสิต ซึ่ง พอคุณวัดขนาดเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนมาที่เครื่องเนาะแล้วก็ทำการปรับขนาด ของ ลูกรีดลงนะคะประมาณรอบครึ่ง นะคะ อันนี้เป็นแค่ค่าประมาณนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำเสร็จแล้วปรากฏว่า ขนาดพื้นที่หน้าตัดที่ลดลงมีขนาดที่เล็กกว่าเป้าหมายของเราเราก็จะปรับไปเรื่อยๆนะคะโอเคเพื่อปรับเสร็จแล้วเราก็จะทำการรีด ชิ้นงาน อันนี้ผิดด้านนะคะ งั้นเราจะรีดต่อนะคะ โอเคชิ้นงานหลุดออกมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดขนาดนะคะของ ความหนาแล้วก็ความกว้างของชิ้นงานนะคะ แล้วก็เมื่อได้ขนาดเสร็จปุ๊บนะคะเราก็นำไปทำการขัดเพื่อวิเคราะห์ค่าความแข็งจากการลดลงของพื้นที่หน้าตัดของชิ้นงานค่ะ หลังจากที่รีดแล้วนะคะเราจะนำชิ้นงานนะคะมาทำการขัดผิวอีกครั้งหนึ่งขัดสองด้านเหมือนเดิมนะคะนิสิตเพราะว่าลักษณะการ รีดมาแล้วผิวจะค่อนข้างที่จะขรุขระนะคะ ไม่เรียบเนาะ โอเคนะคะนี่ก็ขัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ทั้งสองด้านค่ะเราจะไปขัดต่อขัดละเอียดต่อด้านในนะคะ ก็นำชิ้นงานที่ผ่านการขัดมาแล้วนะคะ เอามาทำการวัดความแข็ง เพื่อ ดูนะคะว่าชิ้นงานที่ผ่านการ รีดที่ 30% นี้จะมีค่าความแข็งที่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะคะ เราวางชิ้นงานนะคะ ลักษณะเดิมก็คือเราจะวัดทั้งหมด 3 จุด นี้เป็นจุดแรกนะคะนิสิตเมื่อวางเสร็จแล้วเราก็จะปรับโฟกัส ให้ชัดเจนนะคะเราก็จะเลื่อนชิ้นงานไปทำการวัดค่าความแข็งที่บริเวณหัวกดนะคะ เมื่อวางเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม start นะคะ หัวกดก็จะเคลื่อนเข้ามาหาชิ้นงาน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนั้น ไปวัดค่า ความกว้างของรอยกดเพื่อหาค่าความแข็งของชิ้นงานค่ะ โอเค รอยกดปรากฏขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนชิ้นงานอยากเลื่อนซ้ายให้เลื่อนขวาอยากเลื่อนขวาให้เลื่อนซ้ายค่ะโอเคได้ชิ้นงานตรงกลางแล้วเนาะ โอเคนี่คือรอยกดที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เราทำการกด1ครั้ง แล้วกดวัดค่า measure เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนเส้น ด้านบนไปที่ขอบบนของชิ้นงานนะคะ ถ้าเส้นมีลักษณะที่ติดกันที่3เราก็จะทำการปรับขนาดของลูกรีดนะคะให้ลดลงแล้วก็นำชิ้นงานที่ผ่านการรีดแล้วก็วัดความแข็งแล้วนะคะมาทำการรีดอีกครั้งหนึ่งโอเค อุปกรณ์หล่นนิดนึงนะคะเมื่อทำการรีดเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดค่านะคะความหนา แล้วก็ความกว้างของชิ้นงานเหมือนเดิม ก็นำชิ้นงานเข้าสู่กระบวนการเดิมนะคะก็คือขัดนะคะด้วยกระดาษทรายเบอร์ 80นะคะทั้งสองด้าน แล้วก็จะต่อด้วยกระดาษทรายละเอียดด้านในอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราทำการรีดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำการขัด ที่นะคะกระดาษทรายเบอร์240นะคะ แล้วก็เช็คความละเอียดแล้วก็ต่อด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการวัดขนาด ของความแข็งนะคะค่าความแข็งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราได้รีดทั้งหมด 45% แล้วนะคะ โอเค ปรับโฟกัสแล้วเราก็เลื่อนไปวัดค่าความแข็งเหมือนเดิมค่ะ โอเคเมื่อหมอกดลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะเลื่อนชิ้นงานไปวัดขนาดของ รอยกดที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือรอยกดนะคะนิสิต โอเคแล้วก็กดปุ่ม measure โอเค แล้วก็ทำการนะคะ เลื่อน เส้น ไปที่ขอบทั้ง4ด้านของรอยกด แล้วก็อ่านค่าความแข็งได้จากหน้าจอนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วก็กด Escape ค่ะ แล้วก็กด Save โอเคหลังนั้นเราก็จะเลื่อนไปที่ตำแหน่งอื่นๆนะคะ แล้วก็วัดค่าความแข็ง เหมือนเดิมนะคะ